อยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ยจำเป็นต้องใช้คลีนซิ่งไหมเอ้าแล้วแต่งหน้าทากันแดดเนี่ยโทนเนอร์คลีนเซอร์จำเป็นหรือเปล่าแล้ว3อย่างเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงครับผมจบคลิปนี้ไปครับหมายฟันธงเลยครับว่าจะเข้าใจ3อย่างนี้อย่างกระจ่างชัดเจนอย่างแน่นอนไป้ายสวัสดีครับมาเจอกันไหมในเอามั้ยลองไมค์นะครับวันนี้นะครับไมค์จะพูดเรื่องเกี่ยวกับการล้างหน้าของผู้ชายกันนะครับผมคือตอนเด็กเนี่ยครับไมค์เคยเข้าใจผิดว่าการล้างหน้ามันคือการเหมารวมครับต่อให้เราแต่งหน้าทากันแดดหรือแม้กระทั่งไม่ทาอะไรเลยครับผมล้างหน้ารอบเดียวคือจบนะครับตอนแรกครับไมค์คิดว่าสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่ไมค์เนี่ยเข้าใจผิดอยู่คนเดียวนะครับผมจนกระทั่งเนี่ยมีคนมาพิมพ์คอมเมนต์ถามว่าโทนเนอร์ใช้ยังไงเหรอครับผมคลีนเซอร์คลีนซิ่งเนี่ยมันแตกต่างกันหรือเปล่าครับผมแตกต่างกันยังไงมันก็เลยลอง search กระทู้พันทิปดูครับผมกลายเป็นปัญหาวัยรุ่นชายไทยหลายคนนะผมเข้าใจผิดแต่ก่อนจะไปฟังกันนะครับผมใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์การดูแลตัวเองของผู้ชายนะครับผมในครั้งต่อไปก็อย่าลืมกด SUBSCRIBE แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับผมแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันนะครับถ้ากด SUBSCRIBE แล้วนะครับผมเรามาดูความแตกต่างของ3อย่างนี้กันครับว่าแตกต่างกันยังไงเนาะ1. คลีนเซอร์ต้องใช้น้ำล้างออกจนเกลี้ยงครับคือตัวนี้นะครับต้องมีการใช้น้ำออกทุกครั้งนะครับผมหรือว่าเราเนี่ยรู้จักกันในชื่อของเจลหรือว่าโฟมล้างหน้าครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เราใช้ล้างหน้าทุกครั้งนะครับผมที่สำคัญคือต้องล้างหน้าตามแนวพงขนเนาะเพื่อให้สิวเนี่ยลดน้อยลงนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมในตลาดนะครับมีให้เลือกหลากหลายสูตรมากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้ามันหน้าแห้งหรือว่าผิวแพ้ง่ายเนาะหรือบางตัวนะครับอาจจะมีบำรุงในตัวครับผมเช่นเพิ่มความกระจ่างใสเพิ่มความชุ่มชื่นหรือแม้กระทั่งลดรอยสิวเนี่ยก็ลองหาเลือกดูกันนะครับ 2. cleansing เอาเครื่องสำอางออกไร้การอุดตันครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมจะมีส่วนผสมของน้ำมันนะครับผมก็คือเรียกได้ว่าเครื่องสำอางเราครับผมเช่นรองพื้นคอนซีลเลอร์เนี่ยจะมีน้ำมันผสมอยู่ใช่ไหมเราต้องเอาตัวส่วนผสมนะครับผมน้ำมันเนี่ยลงไปเพื่อเอาน้ำมันเนี่ยออกไปอีกทีหนึ่งเนาะแล้วคลีนซิ่งในตลาดนะครับมีหลากหลายรูปแบบเลยครับแล้วจะเป็นในรูปแบบน้ำมันหรือว่าน้ำนมนะครับผมเป็นตัวที่ใช้สำลีแล้วก็ไม่ใช้สำลี clean ออกก็ได้นะครับถ้าเกิดเราแต่งหน้ามาครับไม่เอาตัวคลีนซิ่งเนี่ยล้างออกก็อาจจะเกิดการเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบตามมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครแต่งหน้ามาตัวคลีนซิ่งสำคัญมากนะครับ 3. โทนเนอร์เตรียมผิวให้พร้อมก่อนลงบำรุงครับตัวนี้นะครับจะแตกต่างกับ2ตัวแรกครับผมคือตัวนี้เนี่ยจะใช้หลังจากที่เราเนี่ยล้างหน้าเรียบร้อยแล้วค่อยเอาตัวนี้เนี่ยทาลงไปนะครับเพราะว่าตัวโทนเนอร์ครับเป็นตัวที่เตรียมผิวเราครับผมให้พร้อมให้กับการดูดซับครีมบำรุงนะครับผมลงสู่ผิวหน้าเราได้นะเป็นไงบ้างครับเข้าใจความแตกต่างของ3ตัวนี้กันหรือยังครับผม เป็นตัวที่ต้องใช้น้ำล้างออกทุกครั้งครับผมจนเกลี้ยงเลยเรียกว่า คลีนเซอร์ครับและถ้าสมมติว่าเราแต่งหน้ามาครับผมต้องเอาเครื่องสำอางอ่อนครับผมเรียกว่า คลีนซิ่งครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราล้างหน้าเสร็จแล้วครับผมแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะแบบมีการเตรียมผิวก่อนลงบำรุงครับผมเรียกว่า โทนเนอร์ครับเก่งมาก ใครทายถูก 3 ข้อบ้างก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมเมื่อเรารู้ความแตกต่างของ 3 อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับผมเรามาดูกันว่า 3 อย่างนี้ครับมันใช้ตอนไหนเวลาไหนแตกต่างกันยังไงเนาะ ตื่นมาครับทาครีมบำรุงไม่ได้ออกไปไหนครับอยู่แต่บ้านครับนอนเล่นวันพักผ่อนครับผมวันนี้เราควรใช้อะไรดีนะ เราควรใช้แค่ตัวคลีนเซอร์ก็เพียงพอแล้วนะครับผมตัวคลีนเซอร์หรือว่า โฟมล้างหน้าครับผมก็คือใช้เวลาเช้าเย็นตื่นนอนมาใช้ล้างก่อนนอนมาใช้ล้างซับหน้าทาครีมบำรุงลงต่อได้นะแต่ว่าใครนะครับที่แบบมีสิวผดแพ้ใช่ไหมครับผมหรือว่ารูขุมขนกว้างนะครับแนะนำให้ใช้น้ำเย็นเนี่ยล้างหน้าได้เลยเนาะวิธีนี้ฟรีนะครับสามารถทำได้ทุกวันเลยนะครับไม่ใช้อยู่นะ การแต่งหน้าครับผมเช่นทารองพื้นคอนซีลเลอร์ทาแป้งนะครับผมแต่งหน้าแบบนอกครับผมกลับมาบ้านเนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับอย่างแรกคือ คลีนซิ่งครับเอาเครื่องสำอางออกก่อนล้างหน้าถูกไหมก็คือต้องเอาคลีนซิ่งนะครับผมมาเช็ดนะครับผมเอาพวกรองพื้นคอนซีลเลอร์นะครับออกจากแผ่นหน้าเราเสร็จปุ๊บตามด้วย คลีนเซอร์หรือว่าโฟมล้างหน้านะครับผมเพื่อช่วยจัดการเอาพวกสิ่งสกปรกครับผมพวกฝุ่นมลภาวะเนี่ยออกจากผิวหน้าเราอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าใครนะครับที่งบน้อยจริงๆนะครับผมแล้วรู้สึกว่าเราแบบไม่ใช่เป็นคนที่ทาครีมเยอะอะไรขนาดนั้นหรือว่าแบบแต่งหน้าบ่อยขนาดนั้นนะครับการใช้คลีนเซอร์เนี่ยอย่างเดียวเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับลองหาสูตรที่เหมาะกับตัวเราดูกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าใครที่แบบคิดไม่ออกครับผมไม่รู้จะใช้คลีนเซอร์โทนเนอร์คลีนซิ่งอะไรดีครับผมในช่องมันเนี่ยมีบอกหลากหลายนะครับผมซึ่งไม่ใช้ไม่แพ้ก็แปลว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับเป็นไงกันบ้างครับรู้ 3 อย่างนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับผมว่าคลีนเซอร์โทนเนอร์แล้วก็คลีนซิ่งครับผมแตกต่างยังไงแล้วใช้ในเหตุการณ์อะไรกันบ้างนะครับผมยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเข้าใจจริงที่ไม่พูดไปหรือเปล่านะแต่ตอนนี้นะครับใครที่ไม่อยากจะพลาดคอนเทนต์นะครับผมในครั้งต่อไปเช่นกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาร่างสมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เหมือนกันแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตาม นะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ คลีนเซอร์โทนเนอร์เยี่ยมเลยคลีนออกไป